สวัสดีครับแฟนเพจที่คิดถึงทุกท่านนะครับใน อี พี ที่ สุดท้ายนะครับก็ในเล่าเรื่อง ก็คือท้าวมาลีวัคพรหม ซึ่งผมผมพูดว่า ทำไมว่าเวลาเราจะ เวลาเราจะฟังพระเทศ หรือว่านิมนต์พระเทศขึ้นเทศธรรมาสน์บนธรรมาสน์เราก็จะต้องสรรเสริญพระพรหมก่อน ก็ดูตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกับ สมัยพุทธกาลที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้ว ก็มานั่งพิจารณาใคร่ครวญว่าจะออกโปรดวินัยสัตว์ได้ยังไง เพราะว่าแต่ละคนละคนนี่โอ้ยหูหนาปัญญาเถื่อนกันทั้งนั้นเลยนะครับ แต่พระท้าวสหบดีพรหมนี่แหละ ท่านก็เลย ลงมาเฝ้าพระพุทธองค์แล้วก็ ทูลกราบกราบทูลว่ามนุษย์เหล่านั้นก็จะเปรียบ เหมือนบัวสีเหล่าบัวอยู่จมอยู่ในน้ำจมอยู่ใต้โคลนตม อยู่ในน้ำกำลังจะพ้นน้ำแล้วก็พ้นน้ำแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พุทธองค์ก็เลย รับปากแล้วก็เลยบอกพุทธบริษัทว่าต่อไปนั้นเมื่อเวลาจะ นิมนต์พระขึ้นเทศเทศนาหรือโปรดญาติโยมพุทธบริษัทนั้นก็ให้สรรเสริญท้าวสหบดีพรหมก่อนเพราะท่าน เป็นคนมาแนะนำพระพุทธองค์ ท่านก็เลยรับปากแล้วก็สั่งสอนเวไนยสัตว์มาจนพระพุทธศาสนา เผยแพร่มาทางประเทศไทยเรานะครับก็เกิดมาตอนนี้ก็ เจ็ดสิบปีแล้ว หรือก่อนแล้วก็ศาสนาพุทธ เราก็ยัง อยู่ในประเทศไทย ต่อมาปัจจุบัน ก็เวลาเข้าวัดวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวัน ทำบุญเดือนสิบ ก็เวลาพระท่านเทศนั้นนิมนต์พระเทศท่านก็จะ ผู้นำสวดก็จะต้องกล่าวสรรเสริญท้าวสหบดีพรหมก่อนนะครับ ท้าวสหบดีพรหมนะครับหรือท้าวสหบดีพรหม ทีนี้ก็จะมาต่อกันในเรื่องท้าวมาลีวัคพรหมเหมือนกัน ท้าวมาลีวัคพรหมนี่ ก็เป็นพรหมที่ อยู่เฝ้าพระอิศวร วันที่อสูรอสูร อสูร อสูรพรหมที่มาขอ พรและคาถาเพชรนะครับ ก็เห็นว่า พระอิศวรประสาทให้แล้วให้ประสาทพรแล้วแล้วก็ให้ไปแล้วเนี่ยแม้แต่ท้าวอัศบาลก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้ สุดท้ายนะครับนะก็พระอิศวรก็ให้ท้าวมาลีวัคพรหมนี่แหละ นำพรและก็คาถาไปมอบให้ท้าวอัศบาล ไว้สำหรับปราบอสูรพรหมที่จะก่อกรรมทำเข็ญย่ำยีมนุษย์ เทวานาคี นี่ครับเมื่อ เมื่อทราบอย่างนั้นแล้วเมื่อเมื่อ เมื่อ พระอิศวรมอบแล้วท้าวมาลีวกพรหม ก็จึง เสด็จ มายัง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คันถึงจึงคันถึงซึ่งกรุงศรีอยุธยา มหานคราชกรุงใหญ่ เลื่อนลอยอยู่ตรงบัญชรชัยร้องไปด้วยคำอันสุนทร ดูราอัศบาลสุริยวงศ์ผู้พงหฤรักชาญสมร บัดนี้พระอิศวรฤทธิรอนภูธรตัดใช้ให้เรามา เมื่อนั้นท้าวอัศบาลนาถาเสด็จเหนือแท่นแก้วแววฟ้า ได้ฟังวาจาพาทีออกนามพระสยมภูวนาถ มงกุฎไกรราชคีรีศรีก็เยี่ยมบัญชรรัตนมณี เห็นเทวันผู้มีฤทธิไกร จึงกล่าวมัทุรสพจมานาถว่าพระจอมไกรราชเขาใหญ่ตรัสสั่ง ประการใดขอเชิญเทพไทยลงมา เมื่อนั้นมาลีวกพรหมนาถาก็ลอยเลื่อยลงจากเมฆา มายังท้องพระโรงขัน นี่ครับก็คือ ท้าวมาลีวกพรหมนำ นำ ตีเพชรกับ พร เอาพระอิศวรมาให้ท้าวอัศบาล ไว้สำหรับ ไว้สำหรับปราบอสูรพราหมณ์ซึ่งจะต่อซึ่งจะทำ เขี้ยวเข็นต่อมนุษย์นางฟ้าเทวดาในอนาคตต่อ